สวัสดีครับ วันนี้น้องมาไลนะครับ ก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่น โภคทรัพย์นะครับโภคทรัพย์คูณ แปดสิบแปด นะครับแซยิด แปดสิบแปด ปีของหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับ น่าจะทันหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่น <coughs> รุ่นโภคทรัพย์นะครับ ก็จะมี แบบกล่องน้ำ น้ำเงินกับกล่องแดงนะครับ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นแบบนี้นะครับ ความแตกต่างกันก็จะมีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่า แตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็จุดตำหนิเหรียญของเหรียญรุ่นโภคทรัพย์ แปดสิบแปด เป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเริ่มเหรียญที่แกะแล้วนะฮะ เอาเป็นเหรียญแรกนะครับ ก็นี่ฮะเดี๋ยวจะรีวิวตั้งแต่ กล่องเลยนะครับ ก็นี่ฮะจะเขียนหลวงพ่อคูณนะครับ ขออนุญาตนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่โภคทรัพย์คูณ แปดสิบแปด แซยิด แปดสิบแปด ปีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ ณ วัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างจากวัดบ้านไร่นะครับ ราคาผมก็ติดไว้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจก็ เข้ามา inbox กันได้เลย ลักษณะกล่องนะครับ ด้านหลัง ตะข่ายสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมกล่องเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้ากล่องแบบอื่นเหรอครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ากล่องแท้ๆน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเหมือนกันนะฮะ ต้องเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมมาเริ่มที่ตัวเหรียญนะครับ <coughs> รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นครึ่งองค์ เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ ผิวไฟ ครึ่งองค์ สภาพก็ยังวิ้งอยู่นะครับ ยังวิ้งเป็นภาพใหม่นะฮะ นี่ขอบตัดนะครับ ขอบตัด เห็นไหมขอบตัดเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เหรียญนะครับ ก็ด้านหลังเป็นยันดวงหลวงพ่อคูณนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ ตัวเลขอยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอกเขียนว่าโภคทรัพย์นะครับ นี่โภคทรัพย์นะครับ ตรงนี้ตอกโค้ดคำว่าคูณนะครับ จุดตำหนิของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาชี้ให้ดูว่าเอ๊ะมีบริเวณไหนกันบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องนะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นจุดตำหนินะครับ มาเริ่มที่หน้าเหรียญนะครับ ก็ นี่ฮะหน้าตาของหลวงพ่อนะครับ ก็ จะคมชัดนะฮะ เดี๋ยวค่อนข้างจะเห็นไหมเอ่ย อ่ะแบบนี้นะครับ แบบนี้ เหรียญเหรียญค่อนข้างคมชัดนะครับ เหรียญตรงนี้เจาะหูเหรียญนะครับ เจาะหูเหรียญนะครับ อ่าด้านด้านหน้านะครับ มีลายผมนะครับ คมชัด ลายผมคมชัด มันไม่ค่อยไม่ค่อยชัดมากเนาะ แล้วก็ดวงตานะครับ ดวงตาข้างในจะเป็นเม็ดเม็ดนะฮะ กลมๆ แล้วก็มีเม็ดในในตาอีกหนึ่งเม็ดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ สองข้างนะครับ บริเวณปากท่านนะครับ ก็จะบวมๆนะครับ นูนขึ้นนะฮะ บวมและนูนนะครับ อ่า เดี๋ยวไม่ค่อยชัดมาก อ่ะ แบบนี้ชัดไหมเอ่ย โอเคนี่ฮะ บวมๆแล้วก็นะครับ แต่มีความคมชัดนะครับ มีความคมชัด นะฮะ อ่า มีความคมชัด เดี๋ยวผมจะเอียงข้างให้ดูนะฮะ นี่ฮะ จะนูนมากๆนะครับ ค่อนข้างจะเห็นไหมอ่ะ นูนมากๆแบบนี้ ค่อนข้างนูนนะครับ สังกตินะครับ มีเส้นริ้วนะครับ ทั้งทั้งสังกติเลยนะฮะ เดี๋ยว ไม่ค่อยจะชัด อ่ะโอเค แบบนี้เห็นไหมฮะ เส้นสังกตินะครับ ก็จะมีเส้นเส้นเส้นนะครับ คมชัดนะฮะ คมชัด เส้นค่อนข้างลึกและคมชัดนะครับ อ่า แล้วก็บริเวณร่องร่องคอตรงนี้จะชัดมากๆนะครับ มีลูกกระเดือกนะครับ ตรงนี้หนึ่งลูกนะครับ มีลูกลูกกระเดือกหนึ่งลูกนะครับ อ่ะ มาดูหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญก็จะเป็นนี่ครับ จุดที่ผมสังเกตทั้งสองเหรียญที่ผมมีนะครับ ก็ จะมีอย่างลักษณะเป็นเส้นๆนะครับ ตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ เนี่ยรอบนี้นะครับ มีเนื้อปิ้นนะฮะ เนื้อปิ้นนะครับ เนื้อปิ้น อ่า เกิดจากการอ่าเจาะนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับ ทั้งสองเหรียญจะเหมือนกันเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะมีอ่าตัวเลขที่บอกนะครับ ตัวเลขตอกโค้ด ตัวเลขนะครับ ลึกๆนะครับ เส้นอ่าเหรียญค่อนข้างตึงนะครับ จะมีเส้นคล้ายๆเส้นรัศมีวิ่ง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 นะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ วิ่งขึ้นเห็นไหมฮะ พอส่องปุ๊บก็จะเห็นเลยนะครับ มีเส้นรัศมีนะครับ จุดตำหนิก็จะมีแค่จุดนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ ดูโค้ดนะครับ เขียนโภคทรัพย์นะฮะ ตรงนี้โภคทรัพย์ลึกๆนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับ แบบนี้แบบคูณแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่า ปีห้าสิบสามก็ถือว่าโอเคละทันท่านนะครับท่านเป็นคนปลุกเสกนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญมีการตัดนะครับตัดครั้งเดียวขาดนะครับ ตัดครั้งเดียวขาด แบบนี้ เนี่ยฮะแค่นั้นเองเหรียญเหรียญใหม่ๆค่อนข้างที่จะหาตำหนิยากๆนะครับหายากมากๆนะครับก็ผมก็จะเอาแบบตำหนิที่แบบเป๊ะเลยก็ ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับตำหนิเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับก็ คลิปนี้ก็ สามารถที่จะเป็นแนวทางได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้เล่นพระใหม่นะครับ เนี่ยก็ดู ดูตาท่านนะครับที่เป็นเม็ดตรงกลางคมๆนะครับ ร่องร่องตาตรงนี้นะฮะจะมีร่องตาตรงนี้นะครับก็ คล้ายๆกับเอ่อมีเส้นวิ่งนะครับทั้งหมดเลยนะครับเส้นวิ่ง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 นะครับบริเวณนะฮะใต้คิ้วนะฮะขอบคิ้วนะครับ มีเส้นวิ่งนะครับเนี่ยตัวสังกติเองก็จะมีเส้นวิ่ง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 นะครับ แบบนี้นะครับก็ถือว่าพิจารณาไม่ยากนะครับพิจารณาไม่ยาก อ่ะเดี๋ยวผมเอากล้องออกก่อน อ่า ถ้าใส่กล้องแล้วไม่ค่อยจะชัดฮะ ผมว่ากล้องผมไม่ชัด กล้องส่องพระไม่ชัดนะฮะ อ่ะ ก็นี่ฮะเหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบเสมานะครับเสมา เหรียญออกใหม่ๆเลยนะครับก็ราคาเช่าหาตอนนี้ไม่แพงมากค่าเล่นเล่นพุทธคุณสะสมยาวๆก็แบบนี้ก็ได้ครับหลวงพ่อคูณ สะสมเป็นอ่าพุทธคุณนะ พุทธพาณิชย์ไว้ที่หลังก็ได้นะครับก็ เอาเป็นความรู้นะฮะเล็กๆน้อยๆที่ผมอ่า มอบให้นะครับก็ ตำหนิต่างๆที่ผมสังเกตก็มีจุดนี้จุดเดียวนะครับจุดเดียวที่สามารถที่แกะได้นะครับ ของปลอมไม่น่าจะยังไม่มีนะครับเท่าที่ผม ดูมาก็ไม่น่ามีนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะฮะราคามันไม่แพงมากนะฮะตำหนิมีแค่นี้แต่ถ้าเจอเหรียญเก๊ก็ ใครมีก็อ่า อ่าพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับเผื่อมันก็เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นได้นะครับ ตัวผมเองก็ได้นะครับก็นี่ฮะแต่สภาพเหรียญแบบนี้ก็คือราคาไม่แพงก็ถือว่าโอเคครับเป็นเนื้อทองแดงด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปที่สองนะครับผมจะ มารีวิวเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับโภคทรัพย์แปดสิบแปดนะครับแซแซยิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ดูคลิปหน้านะครับเนี่ย เหรียญที่ผมมีก็คือ เนี่ยฮะเหรียญต้องเหมือนกันนะฮะทั้งสองเหรียญผมจะเอามาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะเหมือนกันไหมจับตำหนิให้ ท่านผู้ชมได้ดูว่าเอ๊ะ ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยจริงๆแล้วผมส่องแล้วตำหนิคล้ายๆกันเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าออกจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับนี่ เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะก็สำหรับท่านที่สะสมพระใหม่อย่างผมนะครับ อ่าสะสมพระใหม่อย่างผมก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้นะครับก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Normal Life ด้วยครับก็ช่อง Normal Life ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวดูคลิปที่สองนะคลิปที่สองแบบนี้เหรียญเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับฝากติดตามนะครับครับเนี่ยไปแล้วครับสวัสดีครับ